น้ำใจคนไทยไหลหลั่งไปที่ริมชายแดนเป็นที่ประจักษ์เลยค่ะเป็นที่ประจักษ์นอกจากพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีที่ปักหลักอยู่ที่นั่นแล้วนะคะจะมีคนไทยแวะเวียนไปมาไปดูมูลนิธิองค์กรทำความดีของพี่บุ๋มปนัดดาค่ะที่จะเคลื่อนหม้อจากกระทะหม้อรามชามไหกระทะจากสตง.ก็ไปชายแดนค่ะไปดูคลิปที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ
อืม
เราจะไปกันเร็วๆเพื่อเห็นว่าไอ้ที่เราทำกันเนี่ยส่งข้าวสารให้อะไรให้เนี่ยก็คือผนวกกับพี่น้องทั้งหลายนะคะอ่ะไป
ที่องค์กรทำดีของเรา วันนี้ข้าวพร้อมทานแล้วนะครับ
จัดอาหารอย่างดีเป็นชุดๆทหารที่สับเปลี่ยนกำลังอะค่ะสับเปลี่ยนกำลังคนที่กำลังจะไปกับทานอาหารไปแล้วคนที่สับเปลี่ยนกำลังมาก็จะได้อาหารร้อนๆสะอาดสะอาดนะคะแล้วก็อร่อยอร่อยแล้วก็ให้ทุกคนเลยคือไม่มองหน้าเหมือนกันใครมาหยิบไปเลยเท่าไหร่ก็ได้เอาไปเลยนะคะถัดไปไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะอีกคลิปหนึ่งถัดไปเลยหมู่เอกนะคะนี่เนี่ยค่ะไอติมก็ไปถึงชายแดนจ้า
อืม อืม อ่า เออ
ไอติมก็ไปถึงนะจ๊ะไม่ใช่มีแต่ข้าวปลานะจ๊ะไอติมไผ่ทองก็ไปถึงชายแดนจ้าตักกันเองเลยจ้าตามอัธยาศัยเลยจะเอากี่ลูกกี่ลูกมาเลยนะจ๊ะถัดไปค่ะ กระทีนามะนะคะอันนี้เป็นเต็นท์เอาเต็นท์ไปตั้งเลยเอาชามไปผัดกันเลยนะคะริมชายแดนเลยนะคะ
อ่า
ฉันชอบมากเลยข่าวพวกนี้ เอาเต็นท์ไปตั้งผัดกันเลยแล้วใครมาใครว่างมากับกองกำลังมาก็มานะคะแล้วเต็นท์เนี่ยมาหลายเจ้านะเขานับกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8เขาเรียกกันว่า
เออ เหมือนมีงานแบบ งาน
food fair
เออ
<laughs> ทหารเรียกมันว่า food fair เกิดงาน food fair ที่ด่านต่างๆในแต่ละจังหวัดนะคะคือมี 7จังหวัดใช่ไหมแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็ไปไปไปกันไป
อ่า อ่า
food fair ไหมล่ะ
เออใช่นะ
อาหารข้าวหวานขนมสายทานน้ำใจค่ะ
อ่า อ่าเจ๊ปุ๊กก็มาเจ๊ปุ๊กไม่รู้ปุ๊กไหนแต่ว่า
ใช่ ไปดูอีกเพจหนึ่งของกัปตันไมเคิลนะคะนี่มันสุดยอดมากอเมซอนส่งตรงให้กับพี่น้องทหารนี่เราเห็นแต่ภาพนิ่งอเมซอนใช่ไหมคะ
ไอ้โอ้โหย โอ้โหย อ่า
กาแฟอเมซอนมาแล้วจ้า นี่ตีวงโค้งมาเลย แอมคาเฟ่มาแล้วจะเปิดคาเฟ่เลยนี่และเห็นนะมันรถน้ำแข็งที่พี่เล่าให้ฟังกันรถน้ำแข็ง
เออนี่นี่ เออเออเออ
รถน้ำแข็งมาคันนึงเลยจ้า
นี่พวกโซเชียลเขมรเนี่ยอิจฉาเรานะแต่ว่าเป็นพว่กเขาเรียกเป็นพวกองุ่นเปรี้ยวอ่ะบอกโอ๊ยเป็นกาแฟ
นี่ ใช ใช่
ทหารไทยได้กินกาแฟที่ไม่มีใครเขากินกันหรอกแหม
นี่ แล้วเขาให้กาแฟแบบว่าแบบเหมือนที่ร้านขายเลยอ่ะนึกออกไหม
อ่า เออคือพี่ก็สั่งเมนูสิจะเอาอะไรใช่ไหมอ่า
พี่สั่งเลยจะเอาอะไรแล้วไม่ใช่มีคันเดียวนะมี5 คัน
อ่า ไปถึงเราก็ S N 1 S N
แล้วก็มีรถน้ำแข็งอีกคันหนึ่ง คาเฟ่อเมซอนไปจ้ะถัดไปนะคะจะเพจคุณองุ่นสีค่ะนี่คือของที่คนเอามาบริจาคทหารเขาก็
อ่า
organize แบบไหนรู้ไหมเขาแยกเลยน้ำเป็นน้ำของใช้เป็นของใช้อาหารกระป๋องเป็นอาหารกระป๋องอันนี้ไม่ใช่ของทิ้งนะเขาแยกของสดของสดและเดี๋ยวเขาก็จะแบ่งปันไปตามฐานต่างๆ
อืม อืม อืม
ฐานต่างๆเลยนะคะอ่ะถัดไปไปดูหมู่ฮอลค่ะ นี่กาแฟที่ได้แล้ว ขนมที่ได้แล้วแล้วมีคนนี้ค่ะเอารถไปส่งนะคะ
อืม
นี่ชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านเอารถมานะคะ เอาข้าวของเครื่องใช้เอามาให้นะคะ คือแต่ละจังหวัดจะมีฟู้ดแฟร์กันแล้วค่ะตอนนี้
เออ
บางคนเนี่ยเป็นคนเขาจ้างมาเลยนะเหมามาให้เลยนะคะนี่หมูฮอมาแล้ว
อ่า
หมูฮอแบกเข้าฐานแล้ว ถัดไปค่ะคิดถึงลูกชิ้นอารมณ์ดี friendly friendly นี่ค่ะเข้าแถวคิวยาวกันเลย ลูกชิ้นเจ้าเนี้ยเป็นลูกชิ้นที่ดังมาก
เออ
ดังมากแล้วก็มีคนเนี่ยเขาลงขันกัน สั่งลูกชิ้นเจ้าเนี้ยในจังหวัดนั้นน่ะนะคะ
เออ
แล้วมาทอดตรงนี้ แล้วก็บอกตักเลย คือปกติเราไปซื้อลูกชิ้นน่ะเราจะซื้อเท่านั้นเท่านี้บาทใช่ไหมเขาบอกตักเองเลย
อ่า
จะเอากี่ลูก
มื้อเนี้ย จ่าบอกข้าวไม่กินแล้วกินแต่ลูกชิ้นแล้ว <laughs> เออน้ำจิ้มเนี่ย
จะเอากี่ลูกแล้วในคลิปเนี่ยเขาบอกเลยจะเอากี่ลูกตักเองเลย ตักตามสบายเลย มีไม่อั้นเลย
เออ
แล้วถ้าดูแถวดิแถวลูกชิ้นยาวเลย
ครับว่า
แล้วคนที่เอามาเขามีหน้าที่แค่ตักน้ำจิ้มเท่านั้นเอง ตักเองเลย มันมือเลย เหมือนกับเราทำก๋วยเตี๋ยวกินเองที่บ้านอ่ะใส่เครื่องหนักๆเลย
อ่า
น่ารักมากถัดไปในเพจของคุณสารโรจน์นินศักดิ์นะคะ ขอฟังเสียงหน่อย
ค่ะ อันนี้มาทำ ของกินให้น้องฐานมีอะไรมั่งคะวันนี้
ก็มี ส้มตำ ข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วก็ ผลไม้แล้วก็ ขนมอีกมากมายครับ
นี่ ส้มตำประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ส้มตำก็100 กิโล
แล้วก็
จาก ข้าวเหนียว1กระสอบใหญ่แล้วก็ไก่ทอด100
อืม
กิโล
ค่ะ
ครับเป็น เจ๊
แล้วนี่
ผู้ใหญ่ใจดีครับเนี่ย
นี่
นำทีมมาครับ
อ๋อนี่ค่ะ อ๋อนี่นะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่แบบว่ามาเป็นฝันกำลังใจให้น้องๆนะคะ ทางแนวหลังเรานะคะ เอ้ยแนวหน้านะคะโอ้ยขอโทษ
แนวหน้าครับเราเป็นแนวหลังครับ
เราเป็นแนวหลัง ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีขอโทษนะคะ มาจากไหนคะ
ไปดูที่เพจถัดไปนะคะ เพจคุณอรุณศรีนะคะ คลิปคุณอรุณศรีร่วมสมทบทุนเพื่อจัดซื้อเบเกอรี่ค่ะ พี่บุ๋มก็นำมาเนี่ยพี่บุ๋มดูพี่บุ๋ม
แบตเตอรี่แบตเตอรี่
กลายเป็นสิ่งสำคัญ
ซื้อ
แบตเตอรี่แบต
ในช่วงเวลานี้ค่ะ
แบตเตอรี่
นี่คือแบตเตอรี่นะคะ
อ่า
เพราะว่า แบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้ขวัญและกำลังใจสำหรับทหารได้ดีอย่างมาก ไม่ว่าจะเรื่องของการเป็นอยู่นะคะ อย่างเช่นการปั๊มน้ำขึ้นมา การ ดูแลเรื่องการกักเก็บไฟจากโซลาร์เซลล์นะคะ ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ในแถบชายแดนตรงนี้ รวมถึงชาร์จแบตค่ะ ชาร์จแบตเพื่อให้ทหารได้ติดต่อภรรยาได้นะคะ เป็นกำลังใจสำคัญได้เห็นหน้าลูกกันนะคะ ได้ติดต่อสื่อสารกันแบตเตอรี่ตรงนี้ ตอนนี้กำลังสำคัญค่ะ สำคัญอย่างมากและเราต้องการเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะหลายๆฐานใช้มาจนแบบเรียกว่าจะเป็นแบตเตอรี่พลีชีพกันอยู่แล้ว พร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อ เพราะเก่ามากนะคะ ดังนั้นเราต้องการเป็นจำนวนมากใครมีส่งมาให้ที่องค์กรทำดีหน่อยแต่ถ้าเกิดใครอยากสมทบทุนให้เราซื้อในบริเวณแถบนี้นะคะเพื่อง่ายแก่การขนส่งก็ยินดีและขอบคุณอย่างยิ่งอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นเลยอยากมาบอกต่อบอกบุญต่อค่ะขอบคุณทุกท่านและขอบคุณสำหรับการให้ในอนาคตเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าของเรา ตรงแนวชายแดนทุกๆคน
พี่เปิ้ลนาคอนตอนนี้กำลังขายดีมากกับหม้อแม่จูนนะคะคือเป็นแกงไก่หม้อแม่จูนวันนี้หม้อแม่จูนเนี่ยทำแกงไก่หม้อใหญ่มากกับพี่เปิ้ลนาคอนเอาทั้งข้าวสวยข้าวหอมมะลิแล้วก็ขนมจีนเอาไปตักเลี้ยงค่ะไปดูคลิปนี้หม้อแม่จูนก็เหมือนกันคือตักกันแบบไม่ยั้งมือเลยค่ะ
ค่ะ แกงไก่นะหม้อแม่จูนนะ
เหลือขนมจีนด้วยแหละ
เอาอะไรครับ
เหลือขนมจีนด้วย
7ชุดอ่ะ เอาไปเผื่อเขาเลยใช่ไหม
เอาไปเผื่อก็ได้
ทางเดียวกัน อ้าวเดี๋ยวนะหนุ่มเอา7ก่อน7คน
พี่เปิ้ลเนี่ยนะคะไปกับพี่แท็กพระรันยู
7,000
อ่า
หม้อแม่จูนนะคะภรรยาพี่จูนพี่เปิ้ลบอกว่าคือกำลังใจของเราอะเล็กมากเลยมันเทียบไม่ได้กับความเสียสละของทหารกล้าที่ยอมเสียสละชีวิตเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้กำลังใจจากคนไทยเนี่ยสำคัญมากจริงๆแล้วก็พี่เปิ้ลเนี่ยก็ฝากบอกครอบครัวทหารกล้าทุกคนว่าตอนนี้ทหารไทยกำลังใจล้นหลามมากแม้สถานการณ์ชายแดนจะตึงเครียดแค่ไหนแต่กำลังใจคนไทยตรึมกว่า
อืม
สู้ครับทหารไทยแล้วติดแฮชแท็กไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดค่ะพี่จูนค่ะกับพี่แท็กพระรันยูแล้วก็หม้อแม่จูนค่ะแล้วดูพี่จูนตักนะ
อืม โอ้โห
พี่จูนก็ตักแบบพลักพลักเหมือนกัน
เดี๋ยว มือหนักมือหนักน่าดูเลย
มือหนักแต่ละคนเนี่ยไปกันแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบถ้วยเล็กถ้วยน้อยเลยนะคะและขนมจีนนะเขาเอื้ออาทรมากไม่เอาขนมจีนไหมหรือเอาข้าวคือยอมถามทุกคนอะแล้วคนเข้าคิวกันเต็มเลยเพราะว่าพวกนี้ดู
นะ อืม
TikTok แล้วว่าตอนนี้หม้อแม่จูนดังมากพอเจอไก่หม้อแม่จูนโอ้ใช่ใช่
โอ้แล้วไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้โห
ใช่
ชิ้นเดียวจุกเลยนะเนี่ยนะ
จูนบ้าไงจูนบ้ามากจูนใส่น่องไก่เข้าไปด้วยในแกงไก่อ่ะบ้ามากค่ะ
เออ อ่า
ถัดไปไปดูกำลังใจอ่ะพี่เปิ้ลนาคอนไปแล้วนะคะแล้วก็สุดท้ายของพี่
อ่ะสุดท้ายเนี่ยเป็นคลิปที่น่ารักมากนะครับมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเป็นช่างถ่ายภาพเห็นว่าเป็นช่างถ่ายภาพนี่นะไปถ่ายภาพทหารแล้วก็มอบขนมให้แต่เป็นลีลาของเขาที่น่ารักไปอีกแบบหนึ่งไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
ครับ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณครับพี่ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคลิปลงก็น่าจะมีคอมเมนต์มาให้กำลังใจ
ครับพี่ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้น้องทหารครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ
โอ้โหเท่เลยไม่เคยมีรูปเท่อย่างนี้
นี่เป็น นะอาจจะเป็นรูปที่แบบของ
เท่ที่สุดใน
ทหารแต่ละคนมีรูปที่ action ที่ดีที่สุดของตัวเองนะเลยนะ
ใช่เพราะว่าช่างภาพมือหนึ่งถ่ายนะคะขอบคุณมากนะ
โอ้นั่นนะฮะอันนี้ชื่นชมนะฮะ
พี่ปองขอบคุณน้องทหารไทยทุกคนเลยนะคะขอบคุณท่านแม่ทัพทุกคนขอบคุณผบ.ทบ.ขอบคุณทหารทุกหน่วยเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทานน้ำใจที่หลั่งไหลไปสู่แนวหน้าของเราขอบคุณผู้กล้าแนวหน้าด้วยที่วันนี้ซื้อข้าวสารให้กับทหารนะคะแล้วก็คือข้าวสารยังสำคัญคือหนึ่งถ้าเกิดว่าฟู้ดแฟร์ไม่มีแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีข้าวเราก็เตรียมเอาไว้สำหรับเป็นแบบ
อืม ฮะ
สมทบ
เป็นเสบียงไปนะเก็บได้นานด้วย
ใช่ที่สำคัญก็คือว่าเรายังมีประชาชนที่ริมชายแดนนะพี่ก้อง
อืม
แล้วตอนนี้เขาทำมาค้าขายไม่คล่องอ่ะเขาก็แจกทหารก็แจกนะทหารก็แจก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 เห็นเมื่อกี้มันน้องทหารคนหนึ่งยังหนีบไอ้กระป๋องน้ำเอมซอนอยู่เลย
ครับ อ่าเอาไปเผื่อไปเผื่อ
เอมซอนมาจากพระราชทานค่ะนะคะ